สวัสดีครับผม วันนี้ก็พามาชมโรงงานผลิตปืนยิงปลาค่ายภัคพลสายสามนะครับผม ก็มีทั้งราคาปลีกราคาส่งนะครับ อุปกรณ์ก็มีจำหน่ายนะครับผม ปีกไกมีนะครับ ก็มีหลายทรงหลายสีหลายขนาดให้เลือกนะครับ ราคาก็ เริ่มต้นที่เป็นไกธรรมดาก็พัน พันต้นๆนะครับขึ้นไป เป็นไกกล่องก็สองพันสามนะครับ มันรอบก็จัดรายการ แต่ละเดือนจะไม่เหมือนกันนะครับ ช่วงโปรโมชั่นก็ติดตามเอานะครับ ติดตามเฟซติดตามเพจอุปกรณ์หาปลานะครับ หรือว่าช่อง YouTube นะครับ หรือว่าชื่นชอบดูคลิปนะครับ ก็ติดตามใน TikTok นะครับผม สำหรับท่านที่เคยมานะครับ โรงงานอยู่ซอยศาลาธรรมประสงค์ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็มาเลือกมาชมได้นัดก่อนนิดนึงนะครับผม ส่วนท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกก็โอนแล้วก็จัดส่งนะครับ ที่นี่เป็นโรงงานผลิตนะครับ ก็ค้าขายกันมานานนะครับ ไม่มีโกงแน่นอนได้ของนะครับผม ก็เช็คเครดิตในกลุ่มนะครับ ประมูลปืนยิงปลาค่ายภัคพลสายสามได้เลยนะครับ โพสต์เลยตลอด การเช็คเครดิตนะครับ